มาแล้วเฮ้ย What the shit ผลพออ๋อเดี๋ยวเราจะไปเช็คหมัดกันดีกว่าว่าเราได้กี่หมัดนะครับสำหรับรหัส29 บาทนะทุกคน R ปุ๊บ R CQR มีครับเดี๋ยวดูฮาคิโอฮาคิ RGB ด้วยครับทุกคนเป็นไงเดี๋ยวฮาคิสังเกตมีหรือเปล่าเอ้ยมีด้วยว่ะ ร้าน Nemo Shop บริการกด game pass และกดผล map ต่างๆ เกรด 8 บริการเร็วทันใจแน่นอนครับ และยังมีไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียง 39 บาทโคตรถูก และสำหรับใครที่ชอบกล่องสุ่ม Nemo Shop ก็มีกล่องสุ่มหลายแบบมากมายให้เลือกในเว็บใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็รีบไปจัดกันได้เลยครับน้องชาย สวัสดีน้องชายที่น่ารักคนนะครับโอเคครับผมก็วันนี้นะครับเราจะเอาไก่ตันถูก VS แพงนะครับในร้าน Nemo Shop นะทุกคนใครที่สนใจจะซื้อไก่ตันร้าน Nemo Shop พี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับมาเราดูที่ว่าไก่ตันถูกสุดกี่บาทอุ้ย5 บาทอันนี้คืออะไรกล่องสุ่มเฮ้ยเราจะไม่เอากล่องสุ่มที่มีโอกาสเกลือนะครับว่ามันเป็นสุ่มอยู่ไม่รู้ว่าจะได้รหัสไหมแต่ว่านี่ครับทุกคนรหัส29 บาทแถมได้รหัสจริงด้วยนะครับผมสุ่มไก่ตัน 3-6 หมัดไม่มีเกลืออ่ะดูดิว่าเราจะได้6หมัดไหมหรือว่าเราจะเกลือหรือว่ายังไงมาเราผมขออนุญาตสุ่มก่อนตอนนี้ผมเงินอยู่ประมาณ29 บาทนะทุกคนไป let's go นะครับผมเดี๋ยวจะดูกันว่าเราจะได้รหัสตึงแค่ไหนนะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะทุกคนรหัสล่างอันนี้พี่แจกคลิปที่แล้วไปแล้วนะทุกคนก็เป็นคลิปของสอนซื้อไก่ตันเผ่า V4 อ่ะเดี๋ยวให้น้องฟิล์มขึ้นรูปไปดูคลิปนั้นนะทุกคนลงไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรหัสของคลิปนี้กันดีกว่าว่า9 บาทจะได้อะไรกันบ้างนะครับเอาวะเข้าได้ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่า29 บาทจะคุ้มหรือว่าจะไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าได้ผลแรงสักผลหนึ่งอ่ะเอาตรงป่ะคุ้มแล้วนะครับคิดว่าตันก็คือมีราคาแล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะคุ้มไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวในคลิปเนี้ยเดี๋ยวเราจะรีวิว2 อย่างไหมมาแล้วเฮ้ย What the shit ผลพออ๋อผลแม่งก็ยังคือมาสุ่มผลตื่นไม่ใช่เหรอวะอ๋อสุ่มว่าผลมันจะตื่นหรือไม่ตื่นเกี่ยววะเนี่ยแต่ว่านี้ผลเทพนะเหมือนจะไม่ได้6หมัดหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้คือไม่นับนะแต่ละหมัดมันนับแตกต่างกันไปนะทุกคนเดี๋ยวพี่อุ้ยเรือนี้เท่จัดเลยว่ะอันนี้29 บาทนะครับก็มีเงิน12 ล้านแล้วก็ fragment 15,000นะครับแล้วก็มาดูมีเคียวด้วยนะครับ mastery 1ต้าโอ้โห29 บาทผลแรงมีเปล่าผลคือน้อยมากทุกคนแต่มีอันนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผ้าคาตดูแบบเริ่มโหดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเช็คหมัดกันดีกว่าว่าเราได้กี่หมัดนะครับสำหรับรหัส29 บาทนะทุกคนก็อีกรหัสหนึ่งจะเป็นรหัสไก่ตัน V4 แหละรหัสเมื่อกี้แต่ว่ารหัสนั้นพี่แจกไปแล้วนะครับบอกไว้ก่อนแต่ว่าพี่รหัสไอคลิปเนี้ยคืออาจจะคลิปที่แล้วไงก็ยังไม่ได้ลงคลิปที่แล้วแต่ว่าถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วว่าไอรหัสอันนั้นอ่ะคือมีคนเอาไปแล้วนะครับ ควรทำไมนะขออนุญาตอ้อมกลับนะครับ ไม่ได้เล่นนะโอเคเดี๋ยวพี่ขอตัดตอนไปถึงเกาะเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะทุกคน R ปึ๊บ R C Q R มีครับเดี๋ยวดูฮาคิโอฮาคิ RGB ด้วยครับทุกคนเป็นไงเดี๋ยวฮาคิสังเกตมีหรือเปล่าเอ้ยมีด้วยว่ะคือบางคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่มีฮาคิสังเกตนะไก่ตันก็จริงๆอ่ะมันแบบบางทีมันมีไม่มีผมว่าต้องขออภัยจากสลับร้าน Nemo Shop ด้วยนะครับนี่โคตรเท่ประตูเป็นทางหัวใจนะครับเดี๋ยวเซตก่อนก็ฐานนี้ก็แจกเหมือนกันนะครับใครได้ไปก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับน้องชายมาเดี๋ยวผมจะมาดูกันครับว่ามีกี่หมัดนะทุกคนอ่ะอันนี้คือหมัดแรกเลยนะครับผมเพิ่งไปดูเมื่อกี้อันนี้คือคลิปตัดไปแล้วทุกคนอันนี้คือหมัดแรกนะครับเป็นหมัดของคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับผมอ่ะต่อไปดูหมัดที่2กันเลยดีกว่านั่นก็คือหมัดขาดำนี่ครับท่านผู้ชมนี่สองหมัดแล้วนะครับหมัดที่3ก็คือ superhuman นะครับผมปกติแต่ผมว่าน่าจะไม่ได้6หมัดนะอันนี้คือ3หมัดแล้วนะการันตี3หมัดไปเดี๋ยวผมพาไปดูหมัดที่4หมัดที่5หมัดที่6หมัดที่4ก็จะเป็น Dragon Talon นะครับผมแล้วก็หมัดที่5อันนี้จะเป็นอิเล็กโตนะครับหมัดที่6ก็จะเป็น God Superhuman นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะหาอิเล็กโตเลยด้วยครับมันอยู่เกาะเต่านะทุกคนโอเคไป let's go ผมชอบจำบัตรอิเล็กโตเป็นหมัดสกายเปียมรู้เป็นอะไรแต่มันคืออิเล็กโตนะทุกคนมาอยู่ตรงโซ่ตรงข้างบนนะครับเดี๋ยวพี่พาไปนี่ครับผม Dragon Talon โอ้ยอะไรดีคือโอ้ยน่าจะไม่ได้นะครับเอาใหม่ อ๋อมัน โกงอ่ะผลนี้ผมเพิ่งรู้เพราะว่าผมไม่เล่นนานมาก อ่ะเนี่ยน่าจะไม่ได้นะครับตอนนี้คือน่าจะมี3หมัดผมว่าน่าจะ4หมัดแหละเพราะว่าอิเล็กโตน่าจะได้อยู่แล้วนะครับหมัดนี้ก็ตีไป4หมัดอ่ะอันนี้คือว่าเป็นรหัสไก่ตัน4หมัดนะครับผมแล้วก็มีผล portal นะครับเวลตันแล้วก็ fragment 15,000ค่าพลังก็ตามนี้นะผมอัพแบบไปเน้นเขาเรียกว่าพลังปืนทำไมวะงงเหมือนกันอ่ะแล้วก็มีเขาเรียกว่ากีตาร์นะครับแล้วก็นี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรหัสราคา350 บาทเผ่า V4 ดีกว่าทุกคนปะ let's go ผมมองว่ารหัส29 บาทก็ค่อนข้างที่จะคุ้มมากแล้วนะฮะนี่เหมือนเดิมครับผมก็ปรับเป็นเอาที่มันคล้ายๆกันคือนี้ จริงอะนะผมบอกเลยนะรหัสเนี้ยถ้าใครดูคลิปไอ้เนี่ยมาคลิปที่ผมสอนซื้อเผ่า V4 ในร้าน Nemo Shop อะคือแทบจะไม่ต้องแบบว่ามาดูคลิปนี้เลยเพราะว่าผมเอาแค่เอามา VS กันเฉยๆว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเมื่อกี้มีแค่4หมัด29 บาทเพราะว่ามันก็บอกแล้วว่าสุ่ม 3-5 หมัดนะครับเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพลงค่อนข้างดังไปเอาเสียงพี่อะฟังเสียงพี่หล่อๆพอแล้วกันนะน้องชายมาก็รหัสนี้ที่พูดกันครับผมนี่6หมัด6หมัดนี่คือครบนะครับไม่ว่าจะเป็น Dragon Talon หรือว่า Fishman หรือว่าจะเป็นทุกอย่าง Electro ก็ครบนะครับผมจนกลายเป็นหมัด super god human นะครับเป็นไงถึงปะนี่ครับผมแล้วก็ผลตื่นด้วยนะครับนี่หนวดดำตื่นนี่ครับผมความแตกต่างของ29 บาทกับ 350 บาทแตกต่างกัน10 กว่าเท่า แต่จริงเนี่ยร้าน Nemo Shop มีรหัสที่ตึงสุดก็คือ 699 บาทขั้น 10 นะครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถเอามารีวิวได้เพราะว่าสต็อกเขามีน้อยมากก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะครับเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับว่าราคาประมาณนี้เลยจะให้น้องฟิล์มขึ้นให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงไก่ตันขั้น 10 V4 นะครับผมคือไม่ต้องอัพไม่ต้องอะไรกันแล้วอ่ะคือพร้อมเล่นพร้อมลุยแต่ว่าก็ต้องมาดูว่าของจะดีไหมอันนี้มีสังเกตอาคิเกาะนี่ครับผมมีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าดาบคู่จะ mastery เต็มหรือเปล่าปั๊บโอ้โหไม่เต็มนะทุกคนก็ยังเหลือ skill สุดท้ายนะครับอีก30 mastery นะทุกคน นี่ตามนี้เลยเปิดเสียงก่อน โอเคแล้วก็เผ่าตื่นอย่างที่พูดครับผมนี่เผ่าตื่นนี่เผ่าตื่นคือสีนี้นะครับแล้วก็มีคำว่า awakening นะนี่คือเผ่าตื่นแล้วนะครับ V4 นี่โคตรเฟี้ยวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า fragment เท่าไหร่นี่คือเงิน10 ล้าน fragment 7,000 น่าจะเอาไปทำแบบพวก V4 หมดแล้วแหละดูทรงนะโอเคแล้วก็มีเคียวนะครับแล้วก็มีดาบคู่แล้วมีคาบูชาไหมมีครับผมโอเคแต่ว่าไม่มีดาบกีตาร์นะครับเฮ้ยรหัส29 บาทมีดาบกีตาร์นะผมว่ามันก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามันมีดาบเขาเรียกว่ามันมีกีตาร์เอาง่ายเหอะมันมีกีตาร์ดาบไอราคา29 บาทอะแต่เนี้ยราคา350 บาทได้มีกีตาร์โอ้โหอันนี้ถือว่าดวงร้ายนะทุกคนใครที่ได้รหัสนี้ไปไม่มีกีตาร์ดวงร้ายมากก็ต้องไปฟาร์มเอากีตาร์อีกทีนึงก็ผมมองว่าถ้าแบบแม่งรหัส full set อะผมว่าน่าจะประมาณ 400-500 อันนี้ห้าวห้าวห้าวต้นอยากให้พี่สู้ป่ะอยากให้พี่สู้ป่ะเอาป่ะเอาป่ะล้อเล่นพี่ไม่สู้หรอกทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิวรหัสไก่ตันถูก vs แพงนะครับสำหรับร้าน Nemo Shop นะครับแล้วก็แจกรหัสในคลิปด้วยนะครับแจกแค่รหัส29 บาทเพราะว่ารหัส310 บาทแจกคลิปแรกไปแล้วก็คือคลิปสอนซื้อไก่ตันเผ่า V4 นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้พี่ได้สุดหล่อขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าใครอยากให้พี่ทำอะไรเกี่ยวกับร้าน Nemo Shop หรือว่าใครอยากให้พี่ทำอะไรเกี่ยวกับในเกม Blox Fruits สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับเดี๋ยวถ้าพี่มีเวลาพี่จะกลับมาทำ YouTube บ่อยๆแล้วก็จะไปตีตลาดตอกแล้วนะครับก็อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok พี่ได้พี่จะแปะขึ้นเลยนะครับน้องฟิล์มแปะช่อง TikTok พี่หน่อยตามนี้เลยทุกคนแล้วเจอคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆไปนะครับน้องชาย